สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพบกับครูโอนะคะในรายวิชาอักษรนำจำขึ้นใจนะคะเรื่องอักษรนำหอนำยอกับหอนำยอนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็มาดูวัตถุประสงค์ของเรากันก่อนนะคะวัตถุประสงค์นะคะข้อที่1เลยนักเรียนสามารถอ่านออกเสียง คำอักษรนำได้ ข้อที่2นักเรียนสามารถเขียนคำอักษรนำได้และข้อที่3นะคะ มีความรับผิดชอบในการทำงาน ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็มาทบทวนความจำเกี่ยวกับเรื่องของอักษรนำกันก่อนนะคะ อักษรนำนะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวอยู่ในสระและตัวสะกดเดียวกันโดยอักษรนำนะคะบางคำเนี่ยก็อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวที่2เพียงตัวเดียวหรือ เป็นหนึ่งพยางค์นะคะเช่น คำว่าหนู หมาก อยู่อยากนะคะ บางคำนะคะก็อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวเลยนะคะเป็นสองพยางค์โดยเฉพาะคำแรกนะคะออกเสียงร่วมกับสระอะแบบครึ่งเสียงนะคะยกตัวอย่างเช่นกนก แถลง สวัยนั่นเองค่ะ สำหรับอักษรนำของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วย หอนำงอหอนำยอหอนำนอ หอนำมอ หอนำยอ หอนำรอหอนำลอและหอนำวอนะคะ สำหรับพยัญชนะสองตัวเรียงกันแบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าอักษรนำตัวหอนะคะเป็นอักษรนำไม่อ่านออกเสียงนะคะ แต่อ่านออกเสียงพยัญชนะอ่านออกเสียงอักษรตัวหลังนะคะตามอักษรตัวนำเนาะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำกันบ้างนะคะ ตัวอย่างคำของเรานะคะคำที่มีหอนำยอนะคะ คำนี้เลยคำว่าผู้หญิง คำว่าใหญ่ คำว่ายาก เรามาดูหอนำยอกันบ้างนะคะ คำว่าหยุด ทองหยอด เหยี่ยว ผมหยิก เส้นหยัก ลูกหยี หยอก อยากใย หยิบ วันนี้นะคะ ครูก็มีแบบฝึกอ่านบทร้อยกองอักษรนำนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้ลองฝึกอ่านกันด้วยนะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อยากใย และใบหยา กินหยูกยา ไม่หยุดหย่อน หยิบหยอก ช่างยอกย้อน เขาเหยียดหยาม คนหยุมหยิม ใบหยก เห็นน้ำหยด ตัดหยวกหมด นั่งกระยิม ลูกหยี มีให้ชิม คนเย่อหยิ่ง วิ่งหย่อยหย่อย ขาหยั่ง อย่าหยิบยง สวนหย่อมคง งามใช่ย่อย หยาบคาย ร้ายไม่น้อย ไม่หยุดหย่อน กินหมูหยอง เป็นยังไงบ้างคะ คำที่มีหอนำยอ เดี๋ยวเรามาดูหอนำยอกันบ้างนะคะเด็กๆ หอนำยอนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ผู้หญิง ผู้ยิ่งใหญ่ คุณย่าไป เกี่ยวหญ้ามา ดูไว้ให้ชินตา หอนำยอ อ่านเป็นยอ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบบฝึกบทร้อยกองนะคะ แบบฝึกอ่านบทร้อยกองอักษรนำที่คุณครูเนี่ยนำมาให้อ่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ภาระงานของเราเนี่ยก็จะให้นักเรียนนะคะ เขียนผังความคิดนะคะ หอนำยอและหอนำยอนะคะ โดยการเอาคำนะคะ มาใส่ในตัวปลาให้เรียบร้อยพร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ